ข้าไม่อยากจะสู้กับ
むしろ逆だ。
โอ้ยโอ้โหมึงตีอย่างเดียวเลยมึงไม่มี stamina บ้างไง
その怪力に勝てる。
โอเคครับผู้ชมเกมเราจะมาเล่นเกม WARRIORS OROCHI ภาคที่
連合軍の精鋭は見事龍禅を救い出した。
4 Part ที่ 27
同じ頃、
กองกำลังพันธมิตรได้ช่วยเหลือเล่าเซียนไว้ได้ตามแผนขณะที่กองทัพหลักของพันธมิตรก็เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว
連合軍本隊は派手な動きで2 階を東軍。アレスら神の目を引きつけていた。
เพื่อจับจ้องไปที่แอเรียสและเทพองค์อื่นๆเพื่อดำเนินตามแผนของกองทัพพันธมิตร
連合軍は仕上げに腕輪を見つけたとの偽情報を流す。
ได้แพร่ข่าวลือเกี่ยวกับกำไลอีกเส้นหนึ่ง
アレス、アテナは
ตามที่ตั้งใจไว้แอเรียสและอาร์ทิน่า
目論見通り出陣し、連合軍を取り囲んだ。
เดินทัพเข้าสู่สนามรบล้อมรอบพวกเขา
神の軍勢には
จูล่งกับคนอื่นๆในจ๊กก๊กที่อยู่ฝั่งเดียวกับกองทัพเทพ
趙雲ら蜀の将もいた。関羽、
กวนอูกวนอิงผิงซานาดะยูคิบุระและคนอื่นๆ
関銀平、真田幸村たちは意を決して退治する。
เตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้
連合軍の描いた策が今、
สถานการณ์ที่สร้างขึ้น
実を結ぼうとしていた。
โดยพันธมิตรกำลังเกิดผล
私たちの役目は
หน้าที่ของเราคือซื้อเวลา
時間を稼ぐこと。別動隊が腕輪を確保し、
เราต้องอดทนจนกว่าพันธมิตรของเรา
龍禅殿を救い出すまで
จะนำกำไรกลับมาและช่วยท่านเล่าเซียนได้
耐えしのがねば。
とはいえ、
การโจมตีของศัตรูนั้นอาจจะรุนแรงมากขึ้น
敵の猛攻は凄まじい。すでに周りを囲まれたこの状況で、
เราก็ถูกล้อมเอาไว้แล้ว
どれだけ持つか。
เราจะอยู่ได้นานสักแค่ไหน
神や腕輪の力、
เราไม่อาจประเมินพลังของเทพและกำไรเหล่านั้นต่ำเกินไป
そして長雲らの武は確かに侮れん。だが必ずや持ちこたえてみせよう。
แล้วความแข็งแกร่งของจูล่งกับคนอื่นๆอีก แต่ก็ไม่มีทางเลือกแล้ว
そうでなければ役目を果たしている仲間たちに申し訳が立たない。
แล้วเรา จะไปพบกับพันธมิตรของเราได้ยังไงกัน พวกเขาทำภารกิจสำเร็จหรือเปล่าก็ไม่รู้
それに兄上たちのことも絶対に助けなきゃ。
ยังไงก็ต้องช่วยท่านพี่ให้ได้
何があってもこの作戦
ภารกิจครั้งนี้
成功させないと。
ไม่ว่ายังไงก็ต้องสำเร็จ
どんな状況でも希望を捨てず、
อย่าเพิ่งสิ้นหวังก้าวต่อไป
凛と前を見て戦うか。その強さ、
ต่อสู้ด้วยความเชื่อมั่น ความแข็งแกร่งนั้นจะน่าชื่นชมยิ่ง
本当に眩しいね。私も君たちに倣って、
ข้าเองก็เช่นเดียวกัน และข้าก็จะต่อสู้ด้วยความเชื่อมั่นในความหวัง
希望を信じ戦おう。皆の大事な人を取り戻すために。
เพื่อนำทุกคนที่ข้ารักกลับมา เอาเว้ย มาคุ้มกันเพอร์ซิอุสนะครับ
我らの本陣には腕輪があることになっている。
จัดไป
それが偽の情報だとバレたら策は失敗だ。
มา ตัวนี้โหดมากบอกเลย
本陣に敵を近づけるわけにはいきませんね。
เข้ามา
何としても押しとどめねば。
เย่
行け。そして腕輪を奪い返せ。
หินฟาดนะ
あいつらの手には甘い。
ยกก้อนหินได้อย่างกับภูเขา ไม่ใช่สิ ยก กำลังแขนยกหินขึ้นมาเหมือนเอาภูเขามาฟาด
攻め寄せるは我が子ら。
เอา
ならば拙者が出迎える。龍禅様を守ろうとする弟たちの覚悟、
เข้ามา ไปไหนแล้ว
兄として
อย่า
堂々と受け止めてみせる。
ฟาดเข้าไป
観光、
ฮันโก
お前の力を見せてみろ。拙者も兄として
อย่า
全力で
เออเออเออเอ้ยเข้ามากวนหิน
渾身のことをし、恥ずかしくない勝負をしま
เราต้องกลับไปฆ่าตรงนู้นด้วยแหละโอ้โห ทำหน้าที่กันเองไม่ได้หรือไงวะไอ้พวกภาระทั้งหลาย
我が功とさせてもらう。
มา เอาไป
腕輪をちらつかせ我らと戦う。
เอาไป มา
おどかしいにも程がある。
เอาไปอีก
あいつらをとっちめて返してもらえば済む話。
อย่าเรียบร้อย โอเคเดี๋ยวยังไม่ตายเหรอ
そうなればいい。ああ、
โอ้โหเลือดเต็มปิบเตียวเปา เอา
俺も運が悪い。
พี่ชาย
もっと力強い相手じゃないとやる気が出ませんよね。
ข้าไม่อยากจะสู้กับ
むしろ逆だ。
โอ้ยโอ้โหมึงตีอย่างเดียวเลยมึงไม่มี stamina บ้างไง
正直、その怪物に勝てる自信がない。
ฮะ ไปไหนละ ดู
父上たちと戦いたいわけでは。
ここは戦場
ชื่อโอ้ย
としては今見えれば刃を交えるのみ。
เอา ตี ดูดิตีไม่เข้าเลยโอ้โห เฮ้ย ก็ให้มันมีขอบเขตบ้าง
あなたならばと思っておりました。
ตายซะ
竜禅様は
ถ้าเราปีน่ะ
私たちが助けます。
ปลอดภัยแล้วนะ
だから
ถ้างั้น
信じて待っていてくれませんか。
ไม่ต้องเป็นศัตรูกันอีกแล้วนะ
わかった。
ข้าเข้าใจแล้วกวนผิง
お前を信じる。だからちょっと手を止めて一旦引かせてくれ。
แต่ว่า ข้าหยุดไม่ได้ เราไป ขอเก็บ stamina แป๊บ
勝者と紛れるは誉れ。
โอเค combo เดี๋ยวไม่ใช่ stamina
銀兵殿、
โอ้ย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 
家族と戦うのが嫌なら
เฮ้ยสุน
下がってくれ。
กวนซก
私は庭で何とかしよう。
みんな一生懸命戦ってるんです。相手が誰だって
เข้ามา
私も頑張らないと。
คิดว่าข้าจะสู้ท่านไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
竜禅様の腕輪も
ข้าแค่ไม่เอาจริงเท่านั้นแหละ
絶対間に合います。私、みんなを信じてますから。
เฮียไปเอาไปไหนแล้ววะเอามาอยู่ข้างหลังแต่เมื่อไหร่อะฮะ เอาไป
お主の
เรียบร้อย
しかと見届けた。
หมดไหมยังเหลืออีกตัว
兄座のこのことは父に任せよ。
เยี่ย โอเค
どうか
ได้โปรด
お願いします。
ยกโทษให้ข้าด้วย
さすがだな銀平。
แล้วก็เป็นกวนผิงน้องข้า
あまり高知すぎるなよ。
ขอบใจท่านพี่
押されているのか。
ข้ามาช่วยแล้วนี่
そんなはずはない。まだまだここからだ。
โอเคต้องคุ้มกันตรงนี้ลืมมากวนหินมาถึงนี่แล้ว เอา กระจายซะ เอาละนะ นี่
銀兵衛。
มันจะหยุดไหมเนี่ย
救われるとは
พายุ
不甲斐ないな。
มาเลยอันติอย่างกับภัยพิบัติ เฮ้เก่งกว่า ลิปโบก็ตัวเนี้ยเหรอวะ อย่า
大丈夫だ。
เรียบร้อย
龍禅様は必ず拙者たちがお助けする。
ไม่ต้องแล้วนะบนหิน
知っていたの。
ถ้าเราปีปลอดภัยแล้วไม่ใช่เล่าเซียน
なら
จริงๆจูล่งเองทรยศเล่าปีได้ยังไงวะ มันต้องเห็นแล้วก็ต้องมาช่วยเด
戦場にいないようだ。
เล่าเซียนมันสำคัญกว่าอย่างนั้นเหรอ เอาละนะ
よし、
เรียบร้อย
腕輪を確保できたか。
เก็บไปได้ครับ เต็ม
これで偽情報は
มีคอมเมนต์บอกมา
偽でなくなる。
<laughs> มันเต็มอยู่นะครับ
腕輪が手に入った今、
ตัวทองเรา
本陣を閉ざす必要もない。
ต้องขอบคุณมาก ถ้าไม่บอกที่ผมก็ไม่รู้เลยเนี่ย
今こそ打って出る。はい。
ให้
龍禅殿の無事を信じ、
โอเค
突き進みましょう。
ต่อไปจูล่ง อยู่ไหนเว้ย เอา มิสซินารี
私が迎えに行った。
เย่ โอ้โหอยู่ไกลจัง
来るか趙雲。
หลบไป
この関雲長が相手になろう。
มาแล้ว
趙雲殿と戦うのは
นี่
立ち向かわなきゃ。
จูล่ง
さすがです。あなたならばと思っておりました。
เฮ้ย ข้าเองก็มีฝีมือไม่น้อยไปกว่าท่านหรอกเนอะเข้ามาอยู่ไหน เงี้ย
これでよい。
ย่อมได้
拙者も全力で相手を務めよう。
เอาไป โดนซะ
諸君、さぞや待ちくたびれたであろう。
ทิมเรียบร้อย
お待ちかねのお供はここにあるぞ。
ไม่ตาย ตายสิเฮ้ย ไม่ตายทำมา
趙雲殿は強い。私このまま負けちゃうのかな。
関羽殿、銀兵殿。
でも諦めたくない。趙雲殿や兄上たちを取り戻すためにもまだまだ頑張らないと。
趙雲殿、もう一回お願いします。
มาแล้ว
あれ、
เอา มา
どんどん力がみなぎってくる。
จุล่งเหรอจุล่งเหรอจุล่งเหรอ
そなたの覚悟で
ฮะ
活路を切り開くのだ。
เอาดิเอาดิ
お前まで甘い。
ยอมแพ้ไม่ได้ ไปไหนแล้ววะ โดนด้วย
ここまでやってくれるとは心に気休め。お前の気概に私も応えよう。
เอาไป เรียบร้อยจุลงก็จุลงเถอะ
私が敗れても
มาใครตีเรา
皆心配をかけたようだな。私はこの通り自由だ。
เฮ้ย ชุดยังอยู่ด้วยเอาว่ะ
もう
อย่างกับชุดแต่งงาน
争うのはやめてほしい。
กระโปรงผิวมากดอกไม้เต็ม เฮีย
よくぞこうした。
ไหนใครอยากวอนต่อไป
始終の感動の再会、泣けるっす。
ใครอยากมีเรื่องอะ
ことで確かに送り届けたんで。
เอ็งอะส่งของมา
龍禅様さえご無事なら、
ให้
もう神に従う理由はない。
ข้าเรียบร้อย
これよりは皆と共に。
มาตัวทองแล้วลอกสอง
もちろんです。
บกตีเลย
よかった。
มิสซินารีอ่ะ
これでもう趙雲殿と戦わなくていいんだ。
อย่า มันยังไม่เปิดนี่หว่า รอก่อนก็
腕輪は必ず取り返す。
ได้โอ้อาทิน่าก็มา
だがペルセウス、
อยู่สักไกลเชียว
まずお前を倒さねば。
ต้องไปตีอาทิน่าก่อนแน่เลยอ่ะ มา เทพีแห่งความงดงามไปไหนแล้ววะ
アテナの責任、大したものだ。
อี
私を撃たねば気が済まぬか。
アテナの奇襲に敵は動揺している。
เอา
さらに畳みかけよ。
โอ้โหกองทัพเสริมมาอีก
この状況でさらに兵を
เฮ้ยอาทิน่ากำลังจะไปหาโพ เพอร์ซิอุสแล้ว
隙のない采配だ。
もののふの意地、
เร็วกว่านี้
今こそ戦場に示さん。
เร็วกว่านี้ม้าว่าม้าตัวที่เร็วสุดไปแล้วนะ ยังอีกเหรอ
皆には迷惑をかけてしまう。
ความแตกแล้วมั้งเนี่ย
私もできる限りのことはしよう。
รอด้วย อยู่ไหนมาเนี่ย
竜様、
มาเบิ่งเนตร
どうか
ไม่ใช่
ご無理はなさらぬ。
แปลงร่างเฮนชิน
アテナ殿、
เอาไว้
なぜそうも憤るのだ。
เอาละ
ペルセウスは家族なのだろう。
ลุย
許してあげてほしい。
家族？そんなことは関係ない。奴は凡人の分際で神を裏切った。罰は受けてもらう。
เอา ไม่ลดเลยเลือด
悲しい。
ああ。
そういうものか。
เฮ้ย
一緒にやれたら嬉しいな。
อย่าเชียวนะ จ้า โอ้โหไม่ลดเลยสักนิดเดียว ก็ยังไม่ลดอีกไม่รู้มันจะโหดไปไหน
なんとかしてみせる。
อะไรเนี่ย
我らの目を引きつけ、
เฮ้ย โดนด้วยเหรอ
龍禅を救出するための秘宝というところだ。
เฮ้ย แล้วไม่ตายด้วย เอาตายแล้วโอเค
ということか。
เราไป
ふざけよって。
สเกียวแต่ แอเรียสอยู่ไหนอ่ะ
裏切り者を目の前にして
เจ้าคนทรยศ
責任を果たせぬとは。
โอ้โหเพียบเลยเดี๋ยว แวะอะไร
帰ってくれてよかった。
มาเอาไป
目の前で家族の争いを見るのは
เป็นไง
とても辛い。
อย่า
押されているのか。そんなはずはない。まだまだここからだ。
ไหนไปไหนโว้ย
これで不本意な戦を強いられることも。
โอ้ไม่สนใจกันเลยเหรอ
長。
นี่ไง ขี่พัด มีใครทำได้บ้างนี่ละเทพของแท้ เอามา เอาดิคุณ อีกจิ๋ม
あなたならばと思っておりました。
ชืบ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 เยี่ย
敵も疲弊しているよう。
ตูม
そろそろとどめを刺してやる。
ตัวบัฟมาอีกแล้วเหรอ โอเคลากมอนก่อน มาแล้วมาแล้วทางนี้เว้ย
アレスが動いた今こそ好機。
ทางนี้เว้ยทางนี้เว้ย เยอะจัด
我が槍で貫かん。
เอาไปเอาไป เอาไปไหนละ
してみせる。
ฮึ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  เอาดิ
嬉しいな。
またの名を勘が冴える男ってか。
เจกะ เลี้ยวเลี้ยวเอ้ย ลิเตียน
影より助け。銀平、
ลิเตียน
妹の活躍、
เจอภัยพิบัติหน่อยป่ะล่ะ
兄として誇らしく思う。
เอาไป
大兄上、
อย่า
ありがとうございます。でも、
ตายซะ
もっともっと
เหลือไว้ทำไมคนละติ่งหนึ่ง
そうだな。
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเดี๋ยวเด้
見事だ。
เอา
これからも頼みにさせてくれ。
โฮชิอีเอโอ้ย ตีไม่พักกันเลยทหารก็เยอะจริงๆเว้ย
よもやと思い救援に来たが、これほど大掛かりな戦になっている。しかも
ฉีแน่ ตายซะ
腕らの力はすでに引き出している。よく来てくれた。拙者と共にこの者らを退けようぞ。
เอ้ยจ้า
目障りなのだ。
โอเค
早々にお引き取り願う。
แน่จริงก็ออกมาเด้ เวอร์ออฟรัวๆตายหมดปะ ยังไม่หมดนี่ เอ็งมีกำไรทำไมไม่ใช้ฮะ จะหยามกันเหรอ
お主は当然のことをしたまで。
เอาฮิเดโยชิอ่ะ
詫びる必要などない。
รวบรวมญี่ปุ่นแล้วไง
優しきお言葉。
โจผีเอาละ โอเค
逆らう相手を間違えたな。その浅はかさ、後悔させてやろう。
เอา เอาไป
私に挑む。
โอ้ย ค่าแรงกว่าเยอะเอาไป
腕輪を手に入れてくださり感謝します。
โดนซะ เนี่ย
おかげで趙雲殿の攻撃をしのぐことができました。
ไอ้ยาเดี๋ยวอันติเดี๋ยวมานะ
ではなくとも
โอเคไปเก็บตัวทองก่อน
趙雲殿を吹っ飛ばしたに違いない。
มาแล้วจ้า
確かに熱き闘志を感じました。私たちも負けてはいられません。
หลบไป
参りましょう。
อย่าขวาง
押されているのか。
เอาฟองมา
そんなはずはない。
เท่านั้นแหละที่ฉันต้องการโอเคมาโจผีก็โจผีแหละมา
皆懸命に頑張って。
ขอเปล่า มาแอลเลียสเหรอโอ้โหตีแรงมาก
君まで無理をする必要はないだろう。
เอาดิเอา
確かに私の部下と役には立たない。だが、戦う姿を見て、する者もいるようだ。
เอา เลย
よく見れば、君の技は鍛えられた。
เย้
君主は君主。
เอา ไม่ตาย
隠れた努力をしているのだな。
เอาอีกทีหนึ่ง เลิงระบำ เย่
取り返せ。まあいい。
เรียบร้อย
駒はまだ残って。
เข้าไปอาจเอากำไรกลับคืนมาได้
腕輪を確保し、仲間も増えた。
เราได้กำไรและมีพลังมากขึ้นเป็นผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมมาก
上々の戦果だな。
これまですまなかった。
ข้าต้องขอโทษด้วยที่ต้อง
龍禅様を救ってくれた恩、
มาพบกับสถานการณ์เช่นนี้ข้าจะตอบแทนความช่วยเหลือ
この武器にて返そう。
ของท่านเล่าเซียนก็บอกอยู่ว่าช่วยได้แล้ว แต่ยังเจอเป็นปฏิปักษ์กับเขาอย่างนั้นเหรอหายไปแล้ว ชุดเมื่อกี้สวยมากเลย
趙雲、
จูล่ง
張本、
เตียวเปา
漢光、
โกนหินโกนซก
関索。これからは
ถึงตอนนี้
共に戦うことができるのだな。
เราก็ร่วมสู้กันได้แล้ว
こんなに喜ばしいことはない。
ข้ามีความสุขมาก
劉備殿、
ท่านเล่าปี
今まで本当にすみませんでした。
ข้าเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะ
いくら事情があっても
ไม่อยากเชื่อเลยว่าข้า
仲間を傷つけるなんて。
จะมาทำร้ายพวกพ้องร่วมรบ
それに
เรา
劉禅様を危険にさらしてしまいました。
ทำให้ท่านเล่าเซียนตกอยู่ในอันตราย
私の力が。
足りなかったばかりに。
ข้าก็หวังว่าจะแข็งแกร่งขึ้น
ですが、
เมื่อตอนนี้
龍禅様を救っていただけて
ท่านเล่าเซียนถูกช่วยเอาไว้แล้ว
安心しました。
ทุกอย่างก็จะกลับมา
これからは
เรา
皆と一緒にいられるのですね。
จะได้ร่วมสู้ไปพร้อมกับท่านและทุกคนอีกครั้ง
ああ、
แน่นอน
もちろんだと思う。
ขอบใจมาก กับสิ่งที่พวกเจ้า
我が子を守るために尽くしてくれたこと、
ทำเพื่อลูกของข้า
心から感謝する。
ขอบคุณจากใจจริง
劉備殿、
ท่านเล่าปี
もったいないお言葉です。
ท่านใจดีเกินไปแล้ว
仲間たちが
พันธมิตร
また一つになれたのだな。
ได้รวมตัวกันอีกครั้ง
銀平殿も
ท่านคงจะดีใจนะ
ほっとしただろう。
ท่านหญิง อิงผิง
はい、もう兄上たちと戦わなくて済みますから。
ข้าดีใจมาก ตอนนี้ข้าไม่จำเป็นจะต้องสู้กับท่านพี่อีกต่อไปแล้ว ท่าน
心から家族を思っているんだな。
คงจะให้ความสำคัญกับครอบครัวมากเลยสินะ
だからあの腕は
นั่นคงเป็นเหตุผล
愛の女神フレイヤに選ばれたんだ。
ที่กำไรแห่งความรักของเฟย่าเลือกท่าน
家族愛。
ความรักที่มีต่อครอบครัว
なるほど。銀平殿にふさわしい。
เหมาะกับท่านมากเลยท่าน หญิงอิงผิง
これで腕輪は5つ。
ตอนนี้เราก็มีกำไรถึง 5เส้นแล้ว
ゼウスの降臨まで
เรามารวบรวมพลังก่อนที่ซุสจะมาถึงกันเถอะ
さらに力を尽くしましょう。信じる者のために。
มาแล้วครับ
超支流、
จูลง
いざ参る。
私のなすべきことを。探索
บุตรชายของกวนอู
参る。
กวนซก
漢安国、
บุตรชายกวนอูเช่นเดียวกัน
勝利のため
กวนหิน
手を尽くすつもりだ。
この張宝に全部任せとけって。
คนนี้บุตรของเตียวอุ๋ย เตียวเปานะครับ เย่ระดับ S ด้วย
うまくいったみたい。
よし、
ไหน ขออาวุธทองหน่อยครับ
うまく。
ไม่มีสักชิ้น โอ้ บางทองนายไม่ได้ออกโรงเลยเพื่อนเอ้ย โอเค อันนี้ขาย ย่อย เดี๋ยวเก็บไว้ อันนี้มันเยอะ หมายถึงกำลังโจมตีเยอะ แล้วก็ขาย ย่อย เก็บไว้ก่อน แล้วก็อันนี้ย่อย ย่อย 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 ย่อยให้หมดเลย โอเค เพิ่มกันมาคนละนิดหน่อย
新たな英雄がこの地に現れました。
วีรบุรุษคนใหม่ปรากฏตัวแล้วแต่
ですが、ダッキに襲われているようです。
ตอนนี้เขาถูกโจมตีโดยต้าจีต้าจีอีกแล้วเหรอ
ダッキ。狙いはわからぬが、
ไม่รู้เหมือนกันว่านางต้องการอะไร
このままでは彼らが危険だ。
แต่ใครก็ตามที่ถูกนางโจมตีต้องช่วย
大変、急いで助けに行かないと。
ถูกต้องเลย เราต้องรีบไปช่วยพวกเขานะ
私も行こう。
ข้าเองก็จะไปด้วย
これまで迷惑をかけてきたが、
หลังจากเกิดเรื่องวุ่นวายที่ข้าก่อ
少しは役に立たせてくれ。
ให้ข้าได้ชดเชยหน่อยเถอะ
将法の野郎頑張ってはいるようだが、
เสี่ยวเปาเนี่ยพยายามได้ดีอยู่นะ
まだまだ子供だな。
แต่เขาก็เป็นเพียงเด็กหนุ่มคนหนึ่ง
ここら辺で一皮むけてほしいところなのによ。
หวังว่าเขาจะก้าวข้ามมันไปได้
その気持ちわからんでもない。
ข้าน่ะเข้าใจความรู้สึกของเจ้า
私も将には思うところがある。
ข้าเองก็เป็นห่วงสุมาเจียว
奴には
เขา
上に立つ者としての自覚が足りん。
ไม่มีความทะเยอทะยาน ที่จะเป็นผู้นำใคร
うん。我も稲にはより一層の成長を望んでおる。
ข้า ก็อยากจะให้ลูกสาวของข้าอีนาเติบโตขึ้น
単純な手合わせではもはや不足よ。
การต่อสู้เดียวไม่เพียงพออีกต่อไป
おお、皆同じ思いのようだな。
ดูเหมือนพวกเราทุกคนจะมีความคิดเดียวกัน
ならば、何らかの手を打たねばなるまい。
บางที อาจจะมีบางอย่างที่เราทำได้ ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ใครจะไปเที่ยวไหนในช่วงปีใหม่ก็ระวังตัวด้วยนะครับเดินทางปลอดภัยทุกคนนะครับก็หวังว่าทุกคนจะติดตามผมต่อในปีต่อไปนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ ใน part ต่อไปในปีต่อไปบ๊ายบายครับ